สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่รักในกีฬาฟุตบอลนะครับ ถ้าใครรักในกีฬาฟุตบอลพี่ๆคือสายเดียวกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักในหน้าช่อง YouTube ของเทพบอลกันด้วย วันนี้คลิปนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเบนเทพบอลนะครับ กับวันพุธที่ 19 มีนาคม 2567 นะครับ ก่อนที่เราจะมารับชมบทวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลในหน้าช่อง YouTube นะครับ ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าใครชอบบทวิเคราะห์วิจารณ์ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเทพบอลทุกๆท่านด้วย และที่สำคัญเลยนะครับ พี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลอยู่ณตอนนี้เบนซ์อยากให้ลองเปิดอกเปิดใจ มาทำความรู้จักกัน อยากให้ลองเปิดอกเปิดใจนะครับ มาอยู่ในครอบครัวเดียวกันมาเป็นหนึ่งในสมาชิกนะครับ ครอบครัวฟุตบอลของเรานะครับ ง่ายนิดเดียวเลยนะครับ ลองเปิดใจนะครับ แอดไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ @bz911 นะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์เบนซ์จะปักหมุดนะครับ ช่องทางการเข้าครอบครัวฟุตบอล รับรองความสดชื่นกันอย่างแน่นอน แนวทางฟุตบอลที่ให้มากกว่าในหน้าช่อง แนวทางฟุตบอลที่ให้มากกว่าในหน้าโลกออนไลน์นะครับ ผมรับรองความสดชื่นกันอย่างแน่นอน วันนี้นะครับโปรแกรมฟุตบอลที่น่าเชียร์เบนซ์จะไปโฟกัสที่ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล ชิงแชมป์เอเชียตะวันตกนะครับ แข่งที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ ผมจะเป็นแข่งวันที่ 20 ถึงวันที่ 26 มีนาคม 2567 เลยนะครับผมอ่ะประเดิมหัวคู่แรกเลยวันนี้นัดเปิดสนามนะครับ ผมขอมองที่ทีมชาติไทยเลยนะครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงเลย จะเป็นทีมชาติเกาหลีใต้ U23 นะครับ จะเจอกับทีมชาติไทย U23 โจทย์ของคู่นี้เปิดมาให้เกาหลีใต้นะครับ ผมเป็นต่อค่อนข้างเยอะ เปิดมา 1.25 เลยก็ว่าได้ เกาหลีใต้วันนี้นะครับ ต้องบังคับชนะแล้วต้องทำประตูทะลุ 1 ประตูขึ้นไป ค่อยจะได้เฮเต็มๆสำหรับเกาหลีใต้นะครับผมมาดู head to head ที่เคยเจอกันหน่อยนะครับสำหรับเกาหลีใต้ U23 เจอกับทีมชาติไทย U23 head to head ที่เคยเจอกันมา 3 ครั้ง 3 คราว เป็นทางเกาหลีใต้ที่เก็บเรียบทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับผมเกาหลีใต้ชนะไทยไปถึง0-4 ผลงานของเกาหลีใต้นะครับในช่วงที่ผ่านมากระชับมิตรค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะครับผม 3 เกมล่าสุดเกาหลีใต้ไม่ชนะใครมาเลย เป็นการแพ้มา2เกมและเสมอ 1 เกม เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านนะครับผมแพ้ให้กับอากากินีเทียมา0-1 ส่วนทีมชาติไทย U23 นะครับผลงานก็อยู่ในระดับที่โอเคนิดนึงแต่ก็ไม่มาก นัดล่าสุดนะครับผมคือ ชนะทางคูเวตมา 4-2 ตัวผู้เล่นที่โดนเรียกติดมานะครับของทีมชาติไทยวันนี้นะครับหลักๆจะประกอบไปด้วยเสกสรรลาตีจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด กิตติศักดิ์พรหมจันทร์จากสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดณัฐชาพรหมสมบูรณ์จากสโมสรอยุธยาเป็นหลักนะครับวันนี้ด้วยโจทย์และกระแสที่เปิดมายังเอ็นเอียงอยู่ที่เกาหลีใต้ถึงเราจะเป็นคนไทยก็ตามทีเถอะแต่ว่ามาอยู่ในสายนี้แล้วเบนซ์ยังมองว่าด้วย head to head ที่เจอกันด้วยศักยภาพทีมรวมไปถึงขุมกำลังนักเตะเกาหลีใต้ยังโดดเด่นกว่าไทยเยอะนะครับกับโจทย์วันนี้เชื่อว่าเกาหลีใต้จะประเดิมทัวร์นาเมนต์ด้วยการเก็บ3แต้มแล้วอาจจะทำประตูไทยทะลุโจทย์ที่ตัวเองตั้งมาแนะนำคู่แรกให้มองที่เกาหลีใต้1ช่วงตัวไม่เจ้ากว่าเจี๊ยะนะครับคู่แรกเบนซ์ให้เชียร์ที่เกาหลีใต้ U23 หวานเจี๊ยบไม่รอช้านะครับไปลุยกันต่อในคู่ที่2ยังอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์นะครับชิงแชมป์เอเชียตะวันตกแข่งที่ซาอุดิอาระเบียเหมือนเช่นเคยนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตี 3ตรงระหว่างอียิปต์ U23 จะเจอกับทางอาหรับเอมิเรตส์ U23 คู่นี้โจทย์เปิดมาให้อียิปต์ U23 นะครับเป็นต่อค่อนข้างเยอะต้องบังคับชนะแล้วต้องทำประตูทะลุ1ประตูขึ้นไปค่อยจะได้เฮเต็มๆถ้าชนะแล้วยิง1ประตูหูขาดไปข้างหนึ่ง head to head ที่เคยเจอกันนะครับเคยเจอกันมา4ครั้งเป็นทางอียิปต์ที่ชนะ3ครั้งและเสมอ1ครั้งนะครับถือว่า head to head ค่อนข้างขี่อาหรับเอมิเรตส์มากผลงานนะครับผมของอียิปต์5เกมหลังสุดนะครับเป็นการชนะ3เกมและเสมอ2เกมนัดล่าสุดที่อียิปต์ชนะคือชนะอาหรับเอมิเรตส์นะครับ1-5ผลงานค่อนข้างฉี่ทางอาหรับเอมิเรตส์มากส่วนผลงานของอาหรับเอมิเรตส์นะครับ5เกมหลังสุดชนะ3แพ้2เกม2เกมล่าสุดที่ทำการแข่งขันแพ้ทั้ง2เกมเลยเป็นการแพ้ให้กับอิรัก U23 0-4 แพ้ให้กับอียิปต์1-5ด้วยศักยภาพทีมด้วย head to head ที่เจอกันรวมไปถึงศักยภาพนักเตะเบนซ์ยังมองว่านักเตะอียิปต์ U23 ชุดนี้ดูดีกว่าทางอาหรับเอมิเรตส์มากแถมตัวผู้เล่นหลักๆก็อยู่ในสโมสรหลักๆของอียิปต์ด้วยยังเชื่อว่านัดนี้นะครับประเดิมสนามนัดแรกของทัวร์นาเมนต์นี้อียิปต์นะครับกับโจทย์ที่เปิดมานะครับผมคือต้องบังคับชนะแล้วทำประตูทะลุ1ประตูขึ้นไปเบนซ์ยังมองว่ากระแสค่อนข้างที่จะไหลทางอียิปต์มากคู่ที่2ยังแนะนำให้มองที่ต่ออียิปต์รับรองความสดชื่นจะชนะเป็นอย่างน้อยและจะผลิตสกอร์ที่2ให้ได้อย่างแน่นอนเลือกเชียร์ที่อียิปต์ U23 กันได้เลยครับปิดท้ายคู่ที่3ที่น่าเชียร์ประจำวันนี้นะครับผมปิดท้ายสวยๆเลยอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์เดิมเลยนะครับผมซาอุดีอาระเบีย U23 เจ้าภาพในรายการนี้จะเจอกับทางจอร์แดน U23 U23 โจทย์ของคู่นี้เปิดมาให้ซาอุดีอาระเบียขอแค่ชนะขอแค่เก็บ3แต้มก็ได้เฮแล้วแต่ได้เฮแค่ครึ่งหนึ่งถ้าอยากเฮเต็มเสียงต้องทำประตูทะลุ1ประตูขึ้นไป Head to head ที่เคยเจอกันนะครับสำหรับซาอุดีอาระเบีย U23 เจอกับทางจอร์แดน U23 เจอกันมา 6 ครั้งหลังสุดเป็นทางซาอุดีอาระเบียที่ชนะ 4 ครั้งจอร์แดนชนะ 1 ครั้งและเสมอกันมา 1 ครั้งผลงาน 5 เกมหลังสุดของทางซาอุดีอาระเบีย U23 นะครับเป็นการชนะ 2 เกมแพ้ 2 เกมและเสมอ 1 เกมส่วนทางจอร์แดนนะครับผลงานค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเพราะว่า 5 เกมหลังสุดเป็นการชนะ 2 เกมแล้วแพ้ไป 3 เกม 3 เกมล่าสุดคือแพ้รวดเลยเป็นการแพ้ให้อียิปต์ U23 แพ้ให้กับซาอุดีอาระเบีย U23 และก็แพ้ให้กับกาตาร์ U23 ผลงานจอร์แดน U23 ค่อนข้างที่จะเป็นรองซาอุดิอาระเบียมากแล้ววันนี้เล่นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเล่นที่สนามซาอุดิอาระเบียเบนยังมองว่าในการที่เจ้าภาพประเดิมสนามนัดแรกเชื่อว่าจะเก็บ3แต้มได้กับโจทย์ที่เปิดมาขอแค่ชนะยังไงก็ได้เฮแล้วคู่นี้เบนก็แนะนำให้มองที่ซาอุดิอาระเบีย U23 จะประเดิมสนามเบียดชนะจอร์แดนแล้วเก็บ3แต้มแรกได้แนะนำให้มองที่ซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพกันได้เลยครับนี่คือ3คู่ที่น่าเชียร์ประจำวันนี้จะขอมองที่บอลทีมชาติ U23 ทั้งหมดเลยทัวร์นาเมนต์ที่ให้มองคือฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกแข่งที่ซาอุดิอาระเบียคู่แรกเกาหลีใต้ U23 เจอกับทางทีมชาติไทย U23 เบนแนะนำให้มองที่เกาหลีใต้ได้เลยคู่ที่2อียิปต์ U23 เจอกับอาหรับเอมิเรตส์ U23 แนะนำให้เลือกเชียร์ที่อียิปต์ U23 ได้เลยกระแสสวยงามกว่าและคู่ปิดท้ายสวยๆซาอุดีอาระเบีย U23 เจ้าภาพณทัวร์นาเมนต์นี้จะเจอกับจอร์แดน U23 เบนก็ให้มองที่เจ้าภาพอย่างทางซาอุดีอาระเบียเพราะว่าด้วยความ มีแรงจูงใจในการเป็นเจ้าภาพด้วยการที่เป็นเจ้าภาพเล่นต่อหน้าแฟนบอลยังไงมองว่าซาอุดิอาระเบีย U23 ดูสวยกว่า3คู่ที่น่าเชียร์วันนี้นะครับถ้าชอบก็ตามกันมาชอบจัดขัดสวนไม่ว่ากันครับผมนี่คือ3คู่ที่น่าเชียร์สุดท้ายนี้ขอพี่ๆ FC ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกถ้าอยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าในหน้าช่องเปิดอกเปิดใจมาทำความรู้จักกันเข้าหมู่บ้านมาเป็นหนึ่งในสมาชิกหมู่บ้านรับรองความสดชื่นกันอย่างแน่นอนขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวเฮงเฮงเฮง